เบิ่งดีๆ นิ่วในถุงน้ำดี เอาหยังแก้ รู้แล้วบอกต่อเด้อ ของที่ต้องหามาก็คือ บักนาวเด้อบักนาวนี่บักนาวนะครับ ถ้าบ่มีก็ไปลักเอาอยู่หัวข้างบ้านข้างๆนั่นบ่แม่นเม็ดไม้บักเอือเด้อนี่เด้ออันนี้ลิ้นทะเลนะพี่น้องหรือว่ากระดองปลาหมึกนะนะนะครับ กระดองปลาหมึกหรือว่าลิ้นทะเลนะครับ หามา นี่นะครับสองอย่างคือบักนาวเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ลิ้นทะเล หรือว่ากระดองปลาหมึกนะครับ ที่เขาไปย่างตามชายหาดเนี่ยมันสิอยู่ตามชายหาดมีนะพี่น้อง ถ้ามองที่คนบ่ใครไปมันสิมีนะครับ ถ้านั่นก็หาซื้อน้ำร้านทั้งเน็ตได้นะครับทั้งเน็ตมีขายสองอย่างรู้จักกันแล้วนะ <laughs> บัดที่นี่ก็มาเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำและวิธีกิน เริ่มด้วยการปาดบักนาวเลยนะครับ ปาดบักนาวเป็นหน่วยเลยนะครับ แล้วก็ นี่นะ แล้วก็ เอาในมันออกก่อน <laughs> เอาในมันออกก่อนเนาะแล้วก็บีบใส่แก้วเป๊กนะพี่น้อง นี่แก้วเป๊กนะครับ บีบไปเลย นะครับ บีบให้มันได้ประมาณจาก เดี๋ยวสิบอก บีบไปเรื่อยๆก่อน <laughs> น้ำบักนาวเขาบีบได้ประมาณจะครึ่งเป๊กนะครับ ประมาณจะครึ่งเป๊ก เบิ้งให้เบิ้งนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ แล้วการที่เสียวลิ้นทะเลหรือว่ากระดองปลาหมึกนะแล้วมาผสมนี่นะพี่น้องเขาก็ต้องเอาไอ้นี่ไปย่างไฟย่างไฟให้มันเหลืองๆนะพี่น้องให้มันออกแหมๆออกกรอบๆนะ นะครับ ออกออกสีสีเหลืองๆนะครับ ย่างไฟก่อนนะ บอกไว้ก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวสิหาว่าบ่บอก กินอันนี้สิออกเหม็นๆตุๆนะพี่น้องกินมันนะครับ ออกเหม็นๆนะออกเหม็นตุๆ <laughs> เอาอันนี้ขูดขูดนะพี่น้อง หรือว่าฝนก็ได้นะพี่น้องนะอันนี้เห็นว่า ฝนมันสิเป็นฝุ่นละเอียดเลยนะครับ พี่น้องนะหรือว่าสิไปตำหรือว่าไปบดจังไดก็แล้วแต่นะพี่น้องขอให้มันละเอียดเท่านั้นเอง อันนี้มันเป็นกรอบๆเป็นนั่นเองนะครับ มันมันบ่เหนียวบ่หนืดบ่แข็งนะพี่น้องเป็นนิ่มๆสิขูดให้เบิ้งเดี๋ยวพี่น้องสิบ่เห็นสนอกว่าว่าฝุ่นมันเป็นจังไดนะครับ นี่ ขูดไปจังซี่นะครับ นี่ก็สิเป็นละเอียดจังซี่แหละพี่น้องนะปริมาณการชงกับประมาณไอเนี่ยฝุ่นฝุ่นของลิ้นทะเลนะพี่น้องประมาณหนึ่งหนึ่งช้อนกาแฟนะครับ อันนี้บ่ได้เอาช้อนกาแฟมาให้นะพี่น้องนะก็เอาจังซี่เลยนะครับ ผสมลงไปนะครับ คนให้มันเข้ากันนะครับโอ้เอาห่างมันดีกว่าเนาะ <laughs> เพื่อเป็นแนวทางนะครับ นี่คนให้มันเข้ากันจังซี่เลยนะครับ แบบนี้ ให้ก็นมสดพู้นแหละ <laughs> ให้กินทีละครึ่งเป๊กจังซี่แหละพี่น้องนะ กินนี่กินก่อนนอนนะพี่น้อง วันละหนึ่งครั้งก่อนนอนแค่นั้นเองนะครับ ใช้เวลาประมาณสัก สามสี่ วันนะครับก็สิรู้สึกว่า บ่เจ็บบ่ปวดแล้วไอ้นิ่วในถุงน้ำดี น้ำบักนาวกับลิ้นผสมลิ้นทะเลนี่นะพี่น้องมันก็สิซอซอยไปบีบไปเซาะไปกัดนะครับไอ้นิ่วที่ในถุงน้ำดีนั่นให้มันละลายนะครับอันนี้ก็โอ้ภูมิปัญญาสยางเนี่ย <laughs> รสชาติของมันนะพี่น้องออกเปรี้ยวปี๊ดเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็แค่ไปละลายซื่อๆนะครับ มันกับ รสเปรี้ยวนะกินกินง่ายกินง่ายเอาเดี๋ยวสิบ่เสียซิมให้เบิ้ง <laughs> โอ้ยเฮ้ยขนลุก <laughs> ของดีภูมิปัญญาบ้านเฮาผู้ใดรู้แล้วก็เฮ็ดแล้วก็ได้ผลแล้วก็ บอกต่อในเด้อเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ สวัสดีครับ